สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ ขออภัยอย่างแรกเลยนะ คือวันนี้ผมไม่มี live stream จริงๆ ฟังจากเสียงวันนี้เนี่ย เพื่อนๆ น่าจะพอ get feel อยู่ว่าผมแม่งไม่สบายจริงๆเว้ย ก็เลยแบบขออนุญาตนะครับนำคลิปนี้มาเป็นในส่วนของคลิปแทนเนาะถ้าปกติเป็น patch อัปเดตเนี่ยเราจะมีไลฟ์กันเป็นประจำใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีแค่คลิปเป็นเพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก่อนอื่นต้องขออภัยจริงๆ อย่างที่บอกว่าผมสัญญากับเพื่อนๆว่าผมจะไลฟ์ในวันที่อัปเดต patch รวมเซิร์ฟแต่ว่าคือเสียงผมตอนเนี้ยมันไม่ไหวจริง ๆ แล้วก็สภาพร่างกายผมนี่ก็ไม่ไหวจริง ๆ นะครับ ทั้งไอทั้งปวดหัวปวดหลังอะไรเงี้ยคือมันเหมือนเป็นไข้พร้อม ๆ กันพอดี ก็เลยต้องขออภัยมาทำเป็นคลิปนะครับ แยกเป็นอย่างเดียว เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึง patch note นะครับที่เกิดขึ้นในวันที่ 13 กุมภาหรือว่า patch อัปเดตในวันรวมเซิร์ฟกัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดกาชานิดหน่อยนะครับสักหนึ่งคลิกเพราะว่า 2 คลิกเนี่ยเพราะว่าตัวผมเนี่ย คือตอนนี้ gem ผมหมดพอดีนะครับ ก็เพิ่งตีบวกไปเมื่อวันก่อนเนาะที่ตีใน stream นะครับ ดึงเข็มขัด 12 13 ตีกันเพลินไปหน่อย ฟอส gem หมด เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะมีโปรโมชั่นแจ่มๆหน้าเซิร์ฟให้เราได้ซื้อ gem กันหรือเปล่านะครับอาจจะไปดูกิจกรรมกัน
สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ CABAL เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม CABAL Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม CABAL และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว GVIP ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ 2 บาทเท่านั้นเองนะครับตัว GVIP เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
ในส่วนของ patch note วันที่ 13 นะครับ ก็โจหัวมาด้วย Max Overlord นะครับ เพิ่มขึ้นมาที่เลเวล50 ก็คือเอา Overlord เข้ามานั่นแหละนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ มีการรวมเซิร์ฟ มีการเปลี่ยนห้อง Vision Wall นะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับ โดยพื้นฐานนะครับวันนี้นะครับมีการชดเชยไอเทมเป็นพวกตัวยา potion ต่างๆแหละ แล้วก็มี costume นะครับที่เข้ากับธีมวาเลนไทน์หรือว่า costume ชุดแต่งงานนะครับ 14 วันนะขออภัย7 วันนะครับ 7 วัน 2 ชุดนะก็เป็นส่วนหัวกับส่วนเสื้อนะครับ โทษทีเบลอร์ไปหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ patch update นะครับมีการเพิ่ม character max level นะครับจากที่ปกติเนี่ยมันตันแค่ 199 ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยก็จะตันอยู่ที่เลเวล200 และก็บวก Overlord เข้ามาเป็นอีก 50 ซึ่งเดี๋ยว Overlord เนี่ยผมจะทำคลิปแยกให้ต่างหากอีกทีนึงแต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากดูรายละเอียดคร่าวๆเนี่ย live stream ที่แล้วใน X Combo เนี่ยผมได้ทำ live stream ไปแล้ว ก็ไปดูที่ Overlord กันได้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มนะครับ Mission War นะครับในส่วนของเลเวล200 เข้ามา แล้วก็มีการรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับ a q u i r i a กับ d e l p h i n i เนี่ยมาเป็นเซิร์ฟ Serpent นะครับเป็นเซิร์ฟเดียว ส่วนของเซิร์ฟคูณเนี่ยผมข้ามเลยแล้วกันนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับจะมีในส่วนของกิจกรรมสมบัติอัญมณีของ Serpent นะครับก็กิจกรรมเริ่มวันที่ 13 ถึงวันที่ 27 โดยเจ้าตัวกิจกรรมนี้นะครับจะให้เพื่อนเก็บนะครับตัวเหรียญอัญมณีนะซึ่งตัวเหรียญเนี่ยรอบนี้นะครับ drop ที่ Pandemonium Catacomb Force นะครับ Steamer Crazy Panic Cave แล้วก็ดัน Tempus อันนี้ดีหน่อยนะครับคือไม่ได้ไปกระจุกอยู่ที่ดันใหญ่ๆอย่างเดียวนะครับดันอย่าง Pandemonium อย่างเงี้ยก็ฟาร์มได้ ตัวดัน DX ที่ต้องใช้ Force Gem อย่างงี้ก็ฟาร์มได้นะครับรอบนี้ผมว่าสถานที่ drop ดันอ่ะค่อนข้างโอเค แต่ว่าต้นทุนดันมันอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าถ้าอยากลุ้นของ rare ผมว่า อันเนี้ยค่อนข้างโอเคมากนะครับคือมันไม่ได้ไปกระจุกอยู่ที่ดันโหดๆอย่างเดียวเหมือนรอบที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ตัว item นะครับถ้าเราใช้นะครับอย่างละ 5 ชิ้นนะเราแลกเป็นตัวผ้าป่ามอบโชคได้นะครับเป็นเอาเป็นว่า ticket ทองนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวหินปีชงนะ3เม็ดบวกเงิน 1M เนี่ยจะแลก CMC งูได้นะครับทีนี้เนี่ยถามว่าหินปีชงมาจากไหนนะครับหินปีชงเนี่ยมาจากการที่เราเปิดตัวผ้าป่ามอบโชคกันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่งงเนาะนะครับซึ่ง ตัวหินปีชงมันจะมีแลก2แบบก็คือแบบ3เหรียญกับแบบ10เหรียญนะครับซึ่งของก็อาจจะแตกต่างกันไปเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับตัวเหรียญตัว ticket ทองเนี่ยมันจะให้สุ่มมาเป็นในส่วนของใบ option นะครับขั้น highest นะทั้งใบ max rate นะครับใบ amp เจาะพวกนี้นะครับ ทีนี้เวลาการเปิดเนี่ยมันจะมีหินปีชงอยู่ด้วยนะครับทีนี้หินปีชงเนี่ยเรามาแลกนะครับถ้าเราเอากล่องที่เป็น3เหรียญมาแลกเนี่ยจะลุ้นใบขั้น ultimate นะครับเป็นใบ max rate ใบ magic amp ใบ sword amp นะครับพวกนี้นะครับอันนี้เป็น amp อาวุธกับชุดนะ แล้วก็มีพวกกันแตกนะครับแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว 10 เม็ดนะครับก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าสังเกตนะครับเจาะเนี่ย ของขั้นที่เป็นในส่วนของตัว 3 เหรียญมันจะไม่มีเจาะ ultimate เห็นปะแต่ว่าถ้าเป็นตัว 10 เหรียญนะมันจะมีเจาะ ultimate เพิ่มเข้ามานะครับ <coughs> พวกนี้นะของ rare ก็จะเยอะกว่าน่าสนใจกว่า ก็คือมีแต่ของที่น่าสนใจเลยในนี้นะครับ สำหรับผมผมว่าค่อนข้างโอเคนะ กล่องนี้น่าเปิดมากๆนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆไม่อยากเอาเหรียญปีชงไปสุ่มแลกนะครับให้มันเสี่ยงดวงเล่น ก็สามารถเอาเหรียญปีชงนะครับไอตัวหินม่วงอ่ะหินเทาๆม่วงๆอ่ะมาแลกเป็นตัว item พวกนี้ได้โดยตรงเลยนะครับเพื่อจะมาแลกเป็นในส่วนของตัว Carnelian Talisman Effector พวกนี้ตรงๆเลยก็ได้ก็คือไม่จำเป็นต้องเอาไปแลกเป็นกล่องสุ่มอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งอันนี้โอเคมากนะกิจกรรมรอบนี้ผมว่าโอเคมากเพราะว่าสายฟรีหรือว่าคนที่เติมไม่ได้เยอะมากเนี่ยก็อาจจะโตขึ้นได้ง่ายหน่อยนะครับแต่ที่เหลือก็อยู่ที่ดวงแล้วแหละว่าจะตีบวกได้ถึงไหนนะ ในส่วนของกิจกรรมถัดมานะผมเป็นกำแพงกำราบรวมพลังกำราบมินิชานะครับมินิชาเนี่ยจะเป็นบอสตัวหนึ่งในเกมแล้วกันนะครับซึ่งเอาง่ายๆกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีบอสเกิดมาทุก map นะครับ ตัวนี้นะยกเว้น map สงครามใหญ่ๆนะก็คือทุก map พื้นฐานนะครับ ก็เกิดมาเป็นตัวมินิชานะจะเกิดแค่ channel 14 กับ 26 เท่านั้นนะครับแล้วก็บอสเนี่ยจะมี delay 24 ชั่วโมง ทีนี้เนี่ยตัวบอสนะครับถ้าตีได้เนี่ยมันจะ drop กล่องนะครับกล่องนี้ซึ่งกล่องเนี่ยจะเป็นตัวลุ้นการแตกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมว่าน่าสนใจถ้าเราเจอบอสนะ ก็ถ้าเจอบอสก็น่าฟาร์มอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะครับอันนี้น่าฟาร์มนะครับชอบมากกิจกรรมนี้หมดอาทิตย์หน้าเหมือนกันทั้ง2อาทิตย์เหมือนกันนะครับวันที่27 patch หน้านั่นแหละนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม Random Box นะครับไอตัว Random Box เนี่ยก็คือใช้ Force Gem สุ่มหาใบ Ultimate นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดยับๆให้ดูด้วย Force Gem ที่มีอันน้อยนิดนะซึ่งของจริงๆผมว่ามันค่อนข้างโอเคแหละเพียงแต่ว่ายามันก็มีด้วยใช่ป่ะก็เป็นการเสี่ยงดวงกันไปเดี๋ยวลองดูว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าราคามันถูกอย่าไปหวังว่ามันจะแบบเปี้ยงเดียวออกใบ Ultimate อันนี้อาจจะไม่ใช่นะครับ อ๋อแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีกิจกรรมนิดนึงเพิ่มเติมก็คือ สมมุติว่าเพื่อนๆสุ่ม1ครั้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถแคปรูปนะครับไปโพสต์ในเพจของทีมงานได้นะมันจะมีกิจกรรมให้โพสต์พอเราไปโพสต์เนี่ยเราจะได้ของรางวัลเป็นยา GM Level 4 แล้วก็ตัว Universal ยาพวกนี้นะครับให้ฟรีด้วย ซึ่งไอ้ของพวกนี้เป็นของแถมที่เราร่วมสนุก1ครั้งก็ได้นะเอาแค่ครั้งเดียวไปแปะเนี่ยเราก็ได้ของรางวัลพวกนี้เลยแต่ว่าถ้าใครที่แบบ ใจถึงหน่อยใจป๋าหน่อยอยากจะแบบติด top spender เนี่ยถ้าคุณ top spender อันดับหนึ่งเนี่ยคุณได้ตัวเครื่องฟอกอากาศของ ไดซอนปะเออน่าจะใช่นะครับเออนี่ช่วงนี้ฝุ่นเนี่ยคุณดูผมดิผมโดนฝุ่นเข้าไปไม่สบายเลยเนี่ยคุณได้เครื่องฟอกอากาศของไดซอนไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ใบ ultimate ด้วยแต่ถ้าอันดับ2นี่คุณได้ iPhone 16นะครับพร้อมกับใบ ultimate ขั้นซอสแอมนะอันดับ3นะครับลำโพงมาเชลนะครับแล้วก็ใบ Magic Amp เนี่ยครับของรางวัลมันจะมี top spender จนถึงตัวที่เป็น 4 อันดับนะครับแล้วก็มี lucky draw อีก 2 รางวัลหมายความว่าถ้าเพื่อนๆนะครับเอาไปคอมเมนต์ในโพสต์ในเพจเนี่ยก็มีโอกาสได้รับรางวัลของพวกนี้ด้วยนะไอ้2อันล่างเนี่ยเห็นปะเนี่ยใบแอมไฮเอสนะครับ2อัน ก็ลองดูนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปเม้นด้วยนะว่าผมอยากได้นะครับยา GM Level 4นะ เพราะว่ายา GM Level 4เนี่ยอันนี้หายากอยู่ แล้วก็มีตัวในส่วนของของรางวัลขึ้นบ้านใหม่นะครับของรางวัลขึ้นบ้านใหม่เนี่ยอันนี้คือเป็นรางวัล item ที่ให้เรา 7 วันหลังจากรวมเซิร์ฟนะครับก็แค่ เราออนไลน์ทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่ 13 นะก็จะแจกในส่วนของทัวร์นะครับแล้วก็พรีเมียมนะครับทุกวันเลยนะครับวันของที่ดีหน่อยก็คือวันที่ 14นะครับจะได้ costume ที่มาพร้อม status นะครับซึ่ง costume เนี่ยอยู่ได้ 4 วันอันนี้ค่อนข้างโอเคมาก costume นี้เหมาะมากสำหรับคนที่แบบอยู่ในช่วงกำลังฟาร์มอะไรเงี้ยนะครับวันที่ 15 ก็ได้ปีกเหมือนกันเมียมปีก วันที่ 16 ก็เป็นพวกใบดันนะครับสำคัญสำคัญตรงนี้วันที่ 17 นะครับนี่ของดีเลยนะครับ Carnelian Talisman บวก10นะครับแล้วก็วันที่ 18 นะครับก็เป็นพวกแหวนนะครับแหวนบวก10แต่นี่วันนี้ไม่น่าจะได้ใช้นะก็รับเป็นพวกยาซะส่วนใหญ่ วันที่ 19 ก็ Effector นะครับ top เลยบวก10นะครับ3วันอันนี้โอเคมากก็ช่วยให้เพื่อนๆที่แบบเป็นสายฟาร์มครับช่วยผมว่ามันฟาร์มได้ง่ายขึ้นตัวเด็กผมนี่ happy เลย ทีนี้นะครับมันจะมีในส่วนของ web shop เพิ่มเข้ามานะครับเป็นร้านค้า web shop นะซึ่งเจ้าตัวร้านค้านะครับมันมีอะไรบ้างเนี่ยมาดูกันแพ็คแรกนะครับเป็นแพ็ค59 บาทนะเพื่อนๆจะได้รับ 5,000 Force Gem แล้วก็เมี่ยม 1 วันแล้วก็ถั่วนะครับอันนี้จริงๆก็ดีนะเพราะว่ามันเหมือนซื้อ gem อะได้ของแถมนะครับ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็คือ 499 บาทนะครับอันเนี้ยจะไม่ได้ Force Gem แต่เพื่อนๆได้กันแตกขั้นขาวขออภัยกันแตกขั้น ultimate ก็จะเหมาะกับคนที่พยายามตีบวกของขั้น ultimate อยู่แต่ผมอาจจะยังไม่ได้ซื้อนะเพราะผมไม่ได้ตี ultimate อะช่วงนี้นะครับ แล้วก็แพ็ค 400 บาทนะครับได้ 60,000 gem นะครับแล้วก็ได้ตัวหิน EX level 5 3 อันนะครับซึ่งเป็นหินผูก ID นะก็มี 2 ทางก็คือเอาไปตีแล้วก็เอาไปผสมลุ้นเวล6แล้วก็ใบดันแพ็คเนี้ยผมน่าจะซื้อเพราะว่ามันได้ใบดันแจเขียวนะครับแล้วก็ได้ Force Gem 60,000 gem นะครับไม่แน่อาจจะซื้อแล้วก็มียาพวก Universal ยา Universal พวกนี้มันก็ช่วยให้เราจบดัน auto ดันบางดันเก็บสถิติหน้าดันแจขาวอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าตัวแพ็คนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไงดีอะ คือมัน 400 กับ 60,000 gem อะถ้าเราไม่ได้อยากได้ของข้างล่างจริงๆก็ยังไม่จำเป็นต้องซื้อแต่ผมมาหิน EX ผมก็ได้ใช้นะ ก็อาจจะซื้อแพ็คนี้เป็นสักแพ็ค2แพ็คอะไรอย่างนี้แล้วก็มีใบเปลี่ยนอาชีพมาขายแล้วนะครับ799 บาทนะสำหรับใครที่รออยู่แถมมีที่กัก Extreme ให้ด้วยแพ็คเนี้ยคุ้มเพราะว่าใบเปลี่ยนอาชีพผมซื้อมา1,000 กว่าบาทอ่ะอันนี้คือคุ้มเลย แล้วก็มีในส่วนของแพ็คสุดท้ายนะ 3,000 บาทนะครับได้ 500,000 Force Gem แต่ที่สำคัญคือได้ option score bike random box นะครับก็คือลุ้น option เทพๆเลยของมอไซค์ RW ของมอไซค์ PW นะครับเป็นเนี่ยขั้นขาวทั้งหมดเลยนะครับเจาะเกาะ max rate cri damage amp อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า item มันเป็นผูกมัด ID นะก็ระวังระวังนิดนึงนะครับถ้าแบบเพื่อนๆเล่นสายเวทเปิดได้สายดาบก็ซวยหน่อยแต่ด้วยราคาครับราคามัน 3,000 บาท ต่อได้ 500,000 gem ก็ลองคำนวณดูว่าคุ้มไม่คุ้มหรือว่าเราอยากได้กันประมาณไหนเพราะว่าตัวแพ็คเนี่ยมันซื้อได้ไม่จำกัดแล้วก็ในกรณีที่เราอยากได้ Force Gem จริงๆอ่ะมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราอยากจะทำมอไซค์และอยากลองเสี่ยงดูแพ็คนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็ลองดูครับถ้าใครที่แบบ อยากทำมอไซค์ด้วยอยากลุ้นด้วยแล้วก็ได้ Force Gem ด้วยนะครับ โดยพื้นฐานแล้ว patch นี้มีอัปเดตประมาณนี้นะสำหรับ patch note จริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ตอนแรกผมคิดว่าจะมีส่ง 1-1 เข้ามาในเซิร์ฟด้วยนะก็เลยแบบว่าคาดหวังมากกว่านี้นิดนึงแต่ก็โอเคนะครับสิ่งที่รู้สึกว่าแปลกๆนิดนึงก็คือตัว dungeon ใหม่ไม่เข้าเลยอ๋อจริงๆเมื่อกี้ลืมพูดไปในส่วนท้ายนะครับจริงๆเขามีการปรับดัน Mirage ใช่ไหมจาก Mirage เป็น drop รวมเนี่ยให้กลายเป็น drop แยกใช่ไหมอ่ะก็ดีหน่อยนะครับคนอาจจะลง Mirage เยอะขึ้นถึงแม้มันจะยากแต่ว่าตี้ที่ลงได้อยู่แล้วก็อาจจะลงกันมากขึ้นเพราะว่ามันเป็น drop แยกและของในดันก็อาจจะมีมูลค่ามากขึ้นหมายถึงว่าแบบมันคุ้มค่าที่จะลงมากขึ้นนะครับแต่ว่าสำหรับผมผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่แบบดันอย่าง Flamnet ก็ยังไม่ถูกเอาเข้ามาอยู่ดีนะจริงๆมันควรจะเอาเข้ามาใน patch นี้ได้แล้วนะครับหรือแบบแม้กระทั่งดันอย่าง Acheron Arena อย่างเงี้ยมันไม่ควรจะถูกเก็บเอาไว้นานขนาดนี้นะจริงๆถ้าพูดตามตรงนี้อันนี้ยังถือว่า dungeon เข้ามาน้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็โอเคนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นดูคือวันนี้ผมเล่นไม่ไหวจริงๆนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย มาเราลองมาสุ่ม random box กันสักหน่อยดีกว่าสัก2แพ็คมี gem แค่นี้นะครับไปแพ็คแรกขอเลย ขอสีสวยๆอ่ะ ที่ไม่ใช่สีขาวล้วนอะ แต่ผมเฮ้ยสีม่วงเหรอดูมีแววว่าเนี่ยถ้าเป็นสีม่วงอะ เพราะรอบที่แล้วมันมีแค่สีขาวกับสีเขียวปะ รอบนี้เหมือนจะมีแววแล้วเนี่ยไหนดูซิไหนดูซิสีม่วงแล้วผมปิดไปแล้วไงสีม่วงมีอะไรแลบ้างเพื่อนๆขอสักหน่อยโบ๊ะ มา ชามไอ้เหี้ย15,000 15,000 gem ได้ชามบวก0ก็โอเคละมั้ง มาขออีกแพ็คหนึ่ง อีกแพ็คหนึ่งไป ต้องสีแดงแล้วปะสีม่วงน่าจะไม่รอด 15,000เหรอน่าจะถูกลงนะโอ้โหสีฟ้า อย่าไปลุ้นเลยสีขาวสีฟ้าเนี่ยโอ้ยอย่างนี้อย่างดียังมีสีอื่นเพิ่มขึ้นมานะ ไม่ได้มีแค่สีเขียวนะครับแต่ฟ้านี่น่าจะกากกว่าสีม่วงเพราะฉะนั้นนี่น่าจะลุ้นไม่ได้นะ โอ้ถั่วเหี้ยถั่วหนึ่งวัน โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะว่าจะได้เป็น อะไรเพิ่มเติมบ้างนะเดี๋ยวอาจจะเปิดอีกอาจจะเปิดอีกรอบนี้ของน่าเปิดขึ้นหน่อยมันมีหลายสีให้ลุ้นแล้วก็มันเขาเรียกไงดีอะพอมันมีหลายสีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มันได้ลุ้นอะมันไม่ใช่มีแค่เขียวกับขาวแล้วนะครับน่าสนใจหน่อยนะครับโห10,000เก็บไว้ตีบวกดีกว่าวะถ้า10,000เดียวเนี่ย ไปเก็บไว้ตีบวกดีกว่า ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใน stream นะ คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะกลับมาแล้วแหละแต่วันนี้ไม่สบายจริงๆต้องขออภัยด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ